เปิดโลกด้วยเสียงห้องสมุดแห่งอนาคต Future Podcast or Future Library by Richlyquotes คำคมคนมีตัง สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์นะครับสำหรับคนที่รักการพัฒนาตนเองนะครับ วันนี้อยู่กับผมนัท Richlyquotes เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากครับ ซึ่งก็คือ จงเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ ใช่ครับ ฟังดูอาจจะเหมือนแบบโหใจร้ายอะแต่ว่ามีผลงานวิจัยนะครับมากมายนะครับที่ รองรับว่าการที่เราตามใจคนอื่นมากจนเกินไปแล้วไม่กล้าปฏิเสธเลยเนี่ย จะเป็นผลทำให้เราเสียค่าโอกาสและไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งค่าโอกาสหรือ opportunity cost เนี่ยนะครับความหมายของมันก็คือมูลค่าของผลตอบแทนจากกิจกรรมที่สูญเสียโอกาสเป็นในการเลือกทำกิจกรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งต้นทุนค่าเสียโอกาสนี้เป็นต้นทุนที่ถูกอ้างถึงในวิชาเศรษฐศาสตร์ครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณ ให้คุณต้องออกไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งคุณเองก็ไม่กล้าปฏิเสธ แม้จะรู้ดีว่าคุณเองก็มีงานใหญ่ที่ได้ผลตอบแทนมากมาย ได้ผลตอบแทนดีและคุณเองก็จำเป็นต้องใช้เงิน แต่คุณต้องทิ้งงานคุณแล้วออกไปทำงาน อันเนี้ยเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แบบเนี้ยเราเรียกว่าค่าเสียโอกาสจากการเลือกครับ ทำไมผมถึงต้องยกเรื่องค่าเสียโอกาสมาเป็นประเด็นในวันนี้ครับ นั่นก็เพราะว่าคำคำนี้แหละครับที่ทำให้เราห่างไกลจากความสำเร็จ ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยคิดนะครับว่าทำไมตัวเรายังไม่ประสบความสำเร็จ หรือไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย คนอื่นเขาไปได้ไกลกว่าเราอย่างมากมาย บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองปฏิเสธไม่เป็นครับ ผมเคยอ่านเจอแต่จำไม่ได้ว่ามาจากไหนหรือว่าท่านใดนะครับ เขาบอกว่า ในชีวิตคนเรามีทั้งได้และเสีย เราต้องรู้จักเลือกหากต้องการประสบความสำเร็จ ต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธหรือ say no ซึ่งการปฏิเสธในที่นี้ไม่ได้แปลว่าต้องปฏิเสธกับคนเท่านั้น แต่มันคือการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่รบกวนคุณ สิ่งที่ทำให้คุณต้องเดินได้ช้าลง สิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกไม่มีความสุขครับ ซึ่งหากเราฟังมาถึงตรงนี้เราจะรู้สึกได้เร็วครับว่า เฮ้ย บ่อยๆ ครั้งเลยที่เราแบบ say yes จนเคยตัว จนเราเสียโอกาสในการทำสิ่งอื่นๆ อาจจะด้วยเพราะความ ขี้เกรงใจ ความที่ไม่กล้า ความเขินอาย หรือว่ากลัวการขัดใจคนอื่น เพราะว่ากลัวว่าจะเสียมารยาท ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า วัฒนธรรมไทยเนี่ยเรามักจะถูกสอน ให้อ่อนน้อมถ่อมตน ขี้เกรงใจ ไม่กล้าที่จะเรียกร้องอะไรมากมาย แต่วันนี้หลังจากที่ได้ฟังเทปนี้แล้วผมอยากให้คุณกล้าครับ กล้าอะไรครับ กล้าที่จะ say no ครับ อย่าอาย อย่ากลัวว่าจะเป็นการเสียมารยาท เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ say yes ทุกๆครั้งมันคือการเสียมารยาทต่อตัวคุณเองครับ ฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะฟังดูว่าแค่ say yes ไม่กี่ครั้งเอง ไม่น่าจะมีผลอะไรกับชีวิตมั้ง ผมเองก็เป็นคนคนนั้นมาก่อนเหมือนกันครับ แต่ผมจะเล่าทฤษฎีผีเสื้อกระพือปีกให้ฟังครับ เรื่องนี้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังอย่าให้เรื่องเล็กๆ ที่คุณคิดว่าไม่มีผลต่อชีวิตมาทำลายชีวิตที่ดีของคุณ เรื่องนี้ผมอ่านเจอจากหนังสือของโจเหวยลี่นักเขียนชื่อดังของประเทศจีนครับ ย้อนกลับไปในปี 1963 เอ็ดเวิร์ด ลอเรนซ์เป็นนักอุตุนิยมในอเมริกา ได้วิเคราะห์ถึง theory หรือทฤษฎีตัวนี้นะครับ และลงบทความของสถาบันวิทยาศาสตร์ของนิวยอร์กเอาไว้ว่าการกระพือปีกของนกนางนวลตัวหนึ่ง สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ และมันก็เป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นบทความของเขาก็เป็นที่รู้จัก และเปลี่ยนมาใช้ผีเสื้อเปรียบเปรยแทนนกนางนวล ซึ่งประโยคที่คุ้นๆหูเลยก็คือ การกระพือปีกของผีเสื้อในประเทศบราซิล สามารถก่อให้เกิดทอร์นาโดในรัฐเท็กซัสได้ โดยที่มาที่ไปก็คือเมื่อผีเสื้อตัวหนึ่งกระพือปีกนั้น จะส่งผลให้ภูมิอากาศรอบๆตัวเปลี่ยนไปจนเกิดการเปลี่ยนแปลง อาจทำให้กระแสอากาศเบาบางลง ซึ่งมันส่งผลต่อลมฟ้าอากาศและทิศทางต่างๆเปลี่ยนแปลง และเกิดเป็นลูกโซ่เป็นทอดๆจนทำให้เกิด consequences หรือผลที่ตามมาต่างๆ เอ็ดเวิร์ด ลอเรนซ์จึงเรียกเจ้าทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีความอลวน ทีนี้เมื่อนำเจ้าทฤษฎีนี้มาเปรียบเทียบในเชิงสังคมศาสตร์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าความเคยชินในทางที่ไม่ดีเพียงเล็กน้อย หากไม่มีการแก้ไขให้ทันเวลา อาจจะนำมาซึ่งผลกระทบอย่างร้ายแรงในสังคมของคนเราได้ คล้ายๆกับพายุที่ถูกก่อขึ้นวันละนิดวันละนิดจนสร้างความเสียหายในเชิงมหภาคครับ แต่หากเปรียบเทียบกับชีวิตทั่วๆไปอย่างเราๆ อุปสรรคที่เกิดขึ้นวันละนิดมันจะค่อยๆสะสมทำให้เกิดความวุ่นวายในใจ อัดอั้น สะสม เมื่อสะสมจนถึงขีดสุดมันจะระเบิดออกมาครับ พูดง่ายๆ ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมายก็จะเกิดขึ้นได้ครับ จำไว้ครับว่าเรามีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงต่อวัน เราไม่สามารถไปช่วยเหลือใครได้ทั้งวัน แต่ละคนก็จะมีธุระ มีหน้าที่ มีความรับผิดชอบในแต่ละวันอยู่แล้ว การที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นจนลืมช่วยเหลือตัวเอง ผมคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องครับ แต่ฟังให้ดีๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอย่าไปช่วยเหลือคนอื่นเลย มันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น อย่าเพิ่งมองผมเป็นผู้ร้ายนะครับ ผมจะรู้สึกว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย ถือเป็นการให้ การตอบแทนต่อผู้อื่นที่อยู่ร่วมโลกกับเราคือการส่งต่อสิ่งดีๆที่เราควรทำครับ เป็นเรื่องที่จะส่งต่อพลังบวกพลังใจให้กัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ผมอยากให้เราช่วยในแบบที่พอดีพอดีนะครับ ย้ำว่าในแบบที่พอดีพอดีไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรามาก พูดง่ายๆไม่เกินกำลังของตัวเราเอง หากเป็นแบบนั้นก็ช่วยไปเถอะครับ ไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่ต้องช่วยเลย พอพูดถึงเรื่องนี้มันก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมา มีเรื่องเรื่องหนึ่งของชาวอียิปต์ครับ เล่าสืบทอดต่อๆกันมาว่ามีชายหนุ่ม ได้ยินว่ามีคนพูดไม่ดีให้ร้ายเขา เขาจึงโกรธมากๆ จึงตั้งใจเดินทางไปเอาเรื่องคนคนนั้น ระหว่างทางเนี่ยบังเอิญดันเกิดหิวน้ำขึ้นมา ก็เลยแวะไปขอน้ำดื่มจากเพื่อนบ้านละแวกนั้น โดยเจ้าของบ้านก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ นอกจากจะให้น้ำเขาดื่มแล้วยังเอาผ้าเช็ดหน้า เอาให้ไว้อีกผืนด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยหน้าตาเลอะเทอะ แล้วก็เต็มไปด้วยเหงื่อระหว่างเดินทาง ชายหนุ่มขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาจากเจ้าของบ้าน แต่ก่อนจะเดินทางออกมาเนี่ยเจ้าของบ้านก็ยื่นร่มนะครับคันหนึ่งเอาไว้ให้เพื่อใช้ป้องกันแดดระหว่างเดินทาง ชายหนุ่มก็รู้สึกซาบซึ้งใจนะครับ แล้วก็รู้สึกดีจนลืมความโกรธชั่วครู่ก่อนหน้านี้ จึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านตนเอง แล้วก็ไม่ไปเอาเรื่องของคนที่ว่าร้ายให้กับเขา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าความรู้สึกดีๆที่เขาได้รับจากเจ้าของบ้านบ้านนั้นนะครับ มันส่งผลให้ใจของเขาสงบแล้วก็มีสุขครับ เขาได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆ ได้รับความเอาใจใส่ที่แม้จะดูเล็กๆ แต่มันมีความหมายในใจ ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าแค่ร่มคันเดียวสามารถป้องกันการทะเลาะวิวาท หรือช่วยต่อลมหายใจให้กับใครบางคนได้ เห็นไหมครับว่าผลของ consequences นั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดครับ หากเราสะสมสิ่งดีๆ มันจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดี หากสะสมสิ่งที่ไม่ดี มันก็จะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่แย่ๆได้เช่นกัน เพราะหากตะปูหายไปหนึ่งตัว กีบม้าก็จะพังไปหนึ่งกีบ เมื่อกีบม้าพังไปหนึ่งกีบ ม้าหนึ่งตัวก็จะล้มลง เมื่อม้าศึกตัวหนึ่งล้มลง อัศวินก็จะได้รับบาดเจ็บ เมื่ออัศวินได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน ก็ทำให้แพ้สงครามไปหนึ่งครั้ง เมื่อแพ้สงครามไปหนึ่งครั้ง ประเทศชาติก็อาจจะล่มสลายได้ ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะอะไรครับ เพื่อย้ำเตือนใจคนฟังทุกคนอีกครั้งว่า การที่คุณปฏิเสธไม่เป็นในทุกๆวันของคุณ มันจะส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนครับ แล้วคำถามคือเราจะมีวิธีการปฏิเสธหรือเซโนได้อย่างไร ผมได้สรุปมาง่ายๆ มาให้นำไปปรับใช้กันนะครับ ข้อ1เลยนะครับ มีสายตาที่เฉียบคม เราต้องรู้จักตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณต้องมองให้ออกครับ มองเกมให้ขาด เพราะโลกจะเป็นของคนที่เห็นอนาคต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คิดก่อนครับ ว่าข้อดีข้อเสียอย่างไร หากข้อเสียเยอะกว่า แน่นอนว่าต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม จงหาผีเสื้อตัวที่กระพือปีกให้เจอ และตัดทิ้งซะครับ เพื่อหยุดการสะสมสิ่งไม่ดี ข้อ2นะครับ จิตใจต้องแน่วแน่ ผมรู้ครับว่าคนที่ขี้อาย ขี้เกรงใจจนไม่กล้าปฏิเสธ เป็นเรื่องยากมากที่จะเซโนกับคนรอบๆตัว เวลาเข้ามาขอความช่วยเหลือ แต่ก็อยากจะให้คุณยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองครับว่า ถ้าขนาดตัวเราไม่รู้จักรักตัวเองก่อน มันแปลว่าเราจะไม่มีวันรักใคร ดังนั้นคุณต้องรักตัวเองก่อนครับ เพราะว่าเมื่อคุณรักตัวเองมากพอแล้ว คุณจะมีเวลาไปรักคนอื่นเช่นกัน ดังนั้นจงเข้มแข็งและยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ และทำในสิ่งที่เห็นสมควรครับ ข้อ3ครับ หัดปฏิเสธบ่อยๆ เมื่อคิดแล้วว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ แรกๆที่เราเซโนมันอาจจะยากครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำสิ่งนี้ มนุษย์จะกลัวครั้งแรก แต่จะรู้สึกชินชากับครั้งหลังๆ มันเป็นเรื่องปกติครับ ดังนั้นเรียนรู้ที่จะเซโนบ่อยๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด กลับกันคุณจะรู้สึกด้วยว่าคุณเองเติบโตขึ้นและเลือกทางที่ดีกว่าได้เฉียบยิ่งกว่าเดิมครับ เอาละครับผมหวังว่าเทปนี้จะช่วยให้คุณเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ มันไม่ยากเลยถ้าหากคุณอยากจะทำมันนะครับ ผมและทีมงานทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอ หวังว่าเรื่องนี้จะให้ข้อคิด แง่คิด และประโยชน์กับคนฟังทุกคนนะครับ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ แล้วฝากช่องทางใหม่ด้วยนะครับกับ Spotify นะครับ Podcast นะครับ ใครที่อยากจะทำอะไรไปด้วย แต่ตาไม่ว่างที่จะมองนะครับ อยากจะฟังอย่างเดียวนะครับ ขับรถไปออกกำลังกายไปนะครับ วันนี้เรามี Podcast ใน Spotify แล้วฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ อย่าให้คำว่ารู้แล้วทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆครับ